กินข้าวจ้าแกงขี้เหล็กแกงกะทิจ้าแกงกะทิขี้เหล็กใส่ข้อไก่ผัดผักบุ้งโอ้โอยลูกชายก็ไม่สบายชายไม่สบายหนีลูกชายไม่สบายบ๊ายบายหีลูกชายไม่สบายค่ะลูกชายไม่ไปโรงเรียนโอเค แล้วเดาเพลโอเคไปไาดูตูนไปแม่จะกินชาปะอย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้องนะแม่ตั้งเบอรกัดตนุนก็เสียงยังไปเสียงยังเราเด้ออดเอามาจ้าเข่ากะละมังเนิงคือก้าวคำแรกแกงขี้เล็กอืม อ,อ,อ,อะไรขอะไรต้องพ่อครั้งแรกก็น,นีคนกินข,นข้าวใส่จานว่าไม่ยังดอกข้าวจานมันเหลือจานพรดข้าวให้ลูกมันเหลือก็เลยกิดขานเอาไม้ก็เลยเอาจานนี่ต่อ มันนี่เป็นไข่มันนี่กิ้งขาเจ้าฝนตกไ้เมือนขึ้นนี่ฝนตกมาอะบขอมา

คำสุดถ่ายก่ะขอกัมนมาคลิปหน้า <This is S 1> ด้วยกัพี่น้อง